เวลาให้ของคนแค่ไหนโดยไม่คิดสิ่งตอบแทนเนี่ย มันมีความสุขอย่างไร ถ้าคนไม่เคยทำเนี่ยจะไม่รู้ถึงจุดนั้นเลยจริงๆ
มันเป็นอาหารเช้าที่พิเศษมากเลยครับ ผมทานกับ ขนมปังสองแผ่นสามแผ่นเนี้ย ทุกเช้า
เออที่กินน้ำเต้าหู้ก็รู้สึกว่าเออดี มันมีสุขภาพมีทำให้ร่างกายเราดีขึ้นเออที่จากเราเป็นแบบยังไงอะ มัน มันมันดีอะเราก็บอกไม่ถูกสิบห้าปีแล้วที่เรากินมาเนี่ยนะ
ได้ดื่มได้กินกันทุกๆเช้า บางทีท้องว่างๆอะไรก็มีน้ำเต้าหู้เข้าไปก่อนแล้วอะไรแล้วเนี้ย
ใจนะที่ที่เห็นคนมีคนทำแบบนี้ เพราะว่าสังคมเราตอนเนี้ยไม่ค่อยมีใครทำแบบเนี้ย
รู้สึกว่าแกดีแกไม่เลือกว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยใครจะรับแกก็ให้หมดอะไรเงี้ย อืม
ปฐมเหตุที่เราแจกน้ำเต้าหู้เพราะผมเป็นผู้นำการออกกำลังกาย เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้ว สมาชิกก็กระหาย เราก็หาเครื่องดื่มให้ โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มันมีในเวลานั้นเนี่ย ที่เรายังไม่รู้จักน้ำเต้าหู้ ทำไม่เป็น เราก็ใช้ กาแฟใช้ชา ใส่น้ำตาลทั้งนั้นเลย ผลเสียมันก็คือคนที่มาออกกำลังกายกับเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคหลอดเลือดความดันโลหิตสูง ซึ่งต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาล ก็เลยไปอ่านหนังสือไปเจอ แพทย์หญิงนฤมล บอกถั่วเหลืองพืชมหัศจรรย์ ผมก็อ่านอ่านอ่านแล้วก็ลองทำเองเลย นั่นคือสาเหตุที่ผม เลือก ทำน้ำเต้าหู้แจก สิ่งที่ทำดีมันทำยาก กว่าจะเห็นเนี่ยมันยากใช้เวลา มันไม่เหมือนความชั่วถ้าความชั่วเนี่ย ทำ ปุ๊บเห็นปั๊บ แล้วผลเสียเลยแต่ความดีเนี่ยคุณทำเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ยโหกว่าจะทำให้คนเขารู้ว่าคุณทำดี มันใช้เวลานานมากแล้วคุณไปจะไปจะไปทำชั่วเนี่ยไม่เสียดายเหรอ คุณสร้างสะสมมาตั้งแต่โอ้ยาวนานมา ตรงนี้แหละครับที่เป็นเครื่องยับยั้งไม่ให้เราทำความชั่ว